ห้าคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ด้านบนก็ได้ฝ้าหลุมนะครับหนึ่ง step นะครับ โคมไฟ ดาวไลท์หกโคมนะครับ โคมไฟซาลาเปาหนึ่งโคมนะครับ ตรงนี้จะเป็น โถงย่อยนะครับเชื่อมโยงไปยัง ห้องพระห้องน้ำห้องนอนแล้วก็หลังบ้านนะครับ เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ขนาดใหญ่เลยนะครับหกสิบคูณหกสิบนะครับ ตัดกับสีครีมนะครับ ไปถึงฝ้าข้างบนเลยแล้วก็มีช่องระบายอากาศให้นะครับตรงนั้นนะครับ สวยงามอีกแล้วนะครับห้องน้ำบ้านหลังนี้นะครับ ดูเป็นไอเดียได้นะครับผลงานนะครับของช่างบริษัท ที เอส นะครับ ห้องพระสองคูณสามเมตรนะครับ มีประตูให้อลูมิเนียมนะครับ ประตูรางบนนะครับ เคาน์เตอร์ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ทรง L นะครับ หน้าเคาน์เตอร์ก็เป็นกระเบื้องแกรนิโต้สีดำนะครับทั้งหน้าเคาน์เตอร์ทั้ง top เคาน์เตอร์เลยนะครับ ก็มีบานซิงค์ถังแก๊สบานซิงค์คู่บานซิงค์คู่นะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอบ้านด่านนะครับ มาอยู่หน้าบ้านของคุณครูออสอาจารย์ออสนะครับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ออสด้วยนะครับ ที่แบ่งปันไอเดียนะครับให้ช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากได้มารีวิว บ้านสวยๆหลังนี้นะครับให้ท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี ช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากได้ดูไปเป็นไอเดียไว้เป็นแนวทางครับเผื่อสนใจอยากจะ สร้างบ้านนะครับหรือว่าหาผู้รับเหมาสร้างบ้านนะครับบ้านนี้ก็เป็นผลงานของ ที เอส ก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทิ้งเบอร์โทรไปให้นะครับ ขอบคุณอาจารย์ออสอีกครั้งนะครับบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านทรงปัญญา contemporary นะครับก็เป็นบ้านสมัยดั้งเดิมนะครับผสมกับความเป็นสมัยใหม่นะครับออกมาเป็นสไตล์ contemporary นะครับ ทรงปัญญานะครับหลังคาซีแพคโมเนียสี เขียวเทานะครับเทาเข้มนะครับเทาเข้มเข้มประมาณนี้นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่สิบสองลึกสิบสองนะครับจัดฟังก์ชันออกมาเป็นสี่ห้องนอนเลยครับท่านผู้ชมอลังการมากครับสี่ห้องนอนหนึ่งห้องโถงสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะครับหนึ่งห้องพระด้วยนะครับแล้วก็มีเฉลียงหลังบ้านนะครับเฉลียงหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ห้าเมตรนะครับสามเมตรห้าสิบ สามเมตรห้าสิบรวมเป็นสิบสองเมตรส่วนด้านข้างจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบ สี่เมตรห้าสิบนะครับแล้วก็สามเมตรห้าสิบนะครับประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของซุ้มประตูทางเข้าตัวบ้านนะครับก็มีบันไดอยู่ห้าขั้นนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับ เป็นบ้านหน้ากว้างครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราดูด้านข้างกันนะครับ เพื่อความเข้าใจเวลาเดินเข้าไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ ด้านนู้นจะเป็นห้องนอนอยู่ด้านล่างนะครับ ถัดจากห้องครัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นระเบียงนะครับสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ตรงนี้สี่เมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ห้องนอนครับ ส่วนห้อง ห้องนอนห้องด้านหลังนั้นสามเมตรห้าสิบนะครับคูณ สามเมตรห้าสิบนะครับ ระเบียงกันตกนะครับ หน้าบ้านนะครับ เป็นสแตนเลสสีทรงกล่องนะครับ ตัวบ้านสูงมากเลยนะครับหนึ่งเมตรนะครับ บันไดก็ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของพื้นบันไดก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบสีเทา จมูกบันไดอลูมิเนียมนะครับ กันลื่นให้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการตกแต่งนะครับ เอ่อผสมผสานกับความเป็นสมัยใหม่นะครับ ก็กรุด้วยหินทรายนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ เป็นเสาตกแต่งหน้าบ้านนะครับ กรุด้วยหินทรายนะครับ ประตูตรงนี้ก็เป็นประตูทางเข้าตัวบ้านเลยบานใหญ่เลยนะครับอลูมิเนียมดำกระจกดำเช่นเดียวกันนะครับ เดินมาก็จะมีชานพักนะครับ ตรงนี้ก็ยาวอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบนะครับ ด้านบนก็มีฝ้าหลุมให้นะครับ แล้วก็โคมไฟซาลาเปาให้หนึ่งโคมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นระเบียงนั่งนะครับ กินลม ยามเย็นยามเช้าได้นะครับ ทั้งวันเลยครับ นั่งได้ทั้งวันเช่นเดียวกันครับ แต่ส่วนช่วงบ่ายแก่ๆนี่อาจจะนั่งไม่ค่อยได้เพราะว่าบ้านนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ตกแต่งนะครับ ทดแทนนะครับ ทำเป็นเสาของระเบียงหน้าบ้านครับ เอาเหล็กกล่องมาทำเป็นเสาแทน เสาหน้าบ้านนะครับ เป็นสไตล์ โมเดิร์นโมเดิร์นหน่อยนะครับ เสาระแนงนะครับ ตรงนี้เป็นเหล็กกล่อง สี่คูณ สี่คูณนิ้วครึ่งนะครับ ดูด้วยสายตา อันนี้เป็นสองคูณนิ้วนะครับ ไม่น่าจะถึงนิ้วสองคูณนิ้วประมาณนี้ครับ สลับกับสแตนเลสทรงกล่องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น texture หน้าบ้านนะครับ ตามขอบหน้าต่างประตูก็มีบัวปูนตกแต่งนะครับ ปูนปั้น ตัวบ้านจะเป็นโทนสีเทานะครับ ช่องแสงตรงนี้ก็เป็นบานกระทุ้งครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันครับ เข้ามาก็เจอฟังก์ชันห้องโถงก่อนเลยนะครับ ขนาดก็อยู่ที่ห้าคูณสามเมตรห้าสิบ พ่อสวัสดีครับ <laughs> อันนี้เป็นเอ่อท่านนี้เป็นพ่อของอาจารย์ออสเนาะแต่ข่าวว่าพ่อเพิ่งมาจากกรุงเทพใช่ไหมครับ
ครับผม เพิ่งมาจากกรุงเทพครับ
อ๋อพ่อทำงานอยู่นั่นหรือว่าไปเที่ยวครับ
ไปทำงานอยู่นู่น
อ๋อครับวันนี้มาขออนุญาตรีวิวบ้านของลูกชายหน่อยนะครับ
เชิญครับเชิญเชิญ
ครับบ้านสวยมากเลยราคาเท่าไหร่ครับล้านหกใช่ไหมครับ
ก็อยู่แล้วเราร้านร้านเจ็ดอีกเพราะว่าเราออกครัวออกนอกนะ
ครัวต่อครัวออกเนาะ
อ่าเราครัวออกนอก
แต่ตามตามแบบอยู่ที่ล้านหกประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้จะเป็นห้องโถงนะครับเป็นห้องแรกเลยครับที่เข้ามาในส่วนของภายในบ้านนะครับ ก็ขนาดบอกไปแล้วนะครับห้าคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ด้านบนก็ได้ฝ้าหลุมนะครับหนึ่ง step นะครับ โคมไฟ ดาวไลท์หกโคมนะครับ โคมไฟซาลาเปาหนึ่งโคมนะครับ ตรงนี้จะเป็น โถงย่อยนะครับเชื่อมโยงไปยัง ห้องพระห้องน้ำห้องนอนแล้วก็หลังบ้านนะครับ ในส่วนของผนังนะครับท่านผู้ชม สกรีนผนัง ให้ทั้งหลังเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ เดี๋ยวเราดูห้องนอนฝั่งทางซ้ายมือก่อนนะครับ ห้องนอนตรงนี้มีขนาดใหญ่เลยนะครับเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่สุดของบ้านหลังนี้เลยนะครับอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ มีช่องแสงอยู่สองด้านนะครับแต่เป็นหน้าต่างบาน เอ่อเป็นกระจกสีดำครับกระจกกระจกดำนะครับอลูมิเนียมดำเช่นเดียวกัน ขนาดก็ใหญ่พอสมควรนะครับ พื้นก็เป็นกระเบื้องนะครับลาย ประมาณนี้เลยนะครับเป็นสีครีมนะครับยาแนวด้วย ยาแนวสีขาวนะครับ ด้านบนก็มีซาลาเปานะครับดาวไลท์ แอล อี ดี สี่นิ้วนะครับ สี่โคมตามมุมของฝ้าทั้งสี่มุมเลยนะครับ มามองในส่วนของอ มุมตรงข้ามประตูนะครับ ประมาณนี้ครับ ขนาดห้องนอนนะครับใหญ่พอสมควร เดินออกมาก็เจอห้องโถงนะครับแล้วก็ฟังก์ชัน ระหว่าง ห้องนอนที่หนึ่ง ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนที่สองครับ ขนาดอยู่ที่ สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับตรงนี้จะเป็น ช่องแสงบานยาวเลยนะครับ เป็นห้องด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ ช่องแสงเป็นหน้าต่างบานยาวเลยเลื่อนได้เฉพาะสองบานตรงกลางนะครับอลูมิเนียมโอดำกระจกดำเช่นเดียวกันนะครับ ด้านบนก็ มีโคมไฟให้ห้าโคมนะครับซาลาเปาหนึ่งโคมแล้วก็ ดาวไลท์สี่โคมนะครับ แอล อี ดี สี่นิ้วเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเก็บงานนะครับระบบไฟแล้วก็ทาสีนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราชมในส่วนของ ห้องนอนที่สามกันนะครับ ห้องนอนที่สามก็สามคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ detail แต่พื้นนะครับ detail เดียวกันนะครับกระเบื้อง ผนังนะครับตรงนี้ก็ช่องแสงให้สองช่องเลยนะครับ ถือว่า ปลอดโปร่งโล่งนะครับ แสงธรรมชาติเข้ามาเต็มที่เลยนะครับถ้าเป็นกระจกใสด้วยยิ่งแต่สว่างกว่านี้นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับขนาดอยู่ที่เมตรสี่สิบคูณเมตรแปดสิบนะครับ ห้องน้ำรวมเลยนะครับท่านผู้ชม สวยงามนะครับแต่เพียงแต่ว่ายังไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็ดูมืดๆไปก่อนนะครับ กระเบื้องก็ขนาดนี้นะครับสามสิบคูณสามสิบนะครับลายไม้เทาๆนะครับชักโครกวันพีซนะครับ อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนะครับแบบนี้เลยนะครับแขวนบนผนังนะครับ กระเบื้องปูผนังก็เป็นสีดำนะครับเซรามิก เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ขนาดใหญ่เลยนะครับหกสิบคูณหกสิบนะครับ ตัดกับสีครีมนะครับ ไปถึงฝ้าข้างบนเลยแล้วก็มีช่องระบายอากาศให้ครับตรงนั้นนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ กระจกเงานะครับ เดี๋ยวมองตรงข้ามประตูกันบ้างนะครับ ก็มี rain shower hand shower ให้นะครับราวตากผ้านะครับ ประตูก็ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ช่อง service มีให้นะครับอยู่ในห้องน้ำนะครับ มานี้เลยนะครับ กระเบื้องแกรนิโต้ทั้งผนังเลยนะครับเพียงแต่ว่าคนละสีนะครับสีดำนะครับตัดกับสีครีมครับ สวยงามอีกแล้วนะครับห้องน้ำบ้านหลังนี้นะครับ ดูเป็นไอเดียได้นะครับผลงานนะครับบริษัท ที เอส นะครับ งานดีครับท่านผู้ชมงานเรียบร้อยดีครับ ต่อไปดูส่วนของ โซนหลังบ้านนะครับตรงนี้จะเป็นโถงเดินนะครับไปยังห้องครัวห้องพระแล้วก็หลังบ้านครับเฉลียงหลังบ้านประมาณเมตรสิบเซนติเมตรนะครับ ห้องพระสองคูณสามเมตรนะครับ มีประตูให้อลูมิเนียมนะครับ ประตูรางบนนะครับ ประมาณนี้ครับมีโคมไฟซาลาเปาไม่มีโคมไฟซาลาเปาครับท่านผู้ชมมีโคมไฟดาวไลท์สองโคมนะครับ ก็มีหน้าต่างให้นะครับตรงนี้ทะลุออกมายังห้องครัวนะครับหน้าต่างตรงนี้นะครับมองเห็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวก็เป็นส่วนต่อเติมนะครับ ประมาณล้านหกล้านเจ็ดประมาณนี้นะพอเจ้าของบ้านบอกนะครับ ขนาดอยู่ที่สี่คูณสามเมตรห้าสิบนะครับห้องครัวนะครับก็มีบันไดเดินลงไปนะครับท่านผู้ชมบันไดก็ มีสามขั้นจมูก บันไดเป็นอลูมิเนียมนะครับ ราวบันไดก็เป็นอลูมิเนียม ขออภัยครับราวบันไดเป็นสแตนเลสทรงกล่องนะครับ ลงมาก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับจากตัวบ้านนะครับจะเป็นในส่วนของ ห้องครัวนะครับ กระเบื้องก็เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ทั้งหลังนะครับยกเว้นห้องน้ำในส่วนของพื้นนะครับจะเป็นจะเป็นกระเบื้องเซรามิกนะครับ เคาน์เตอร์ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ทรง L นะครับ หน้าเคาน์เตอร์ก็เป็นกระเบื้องแกรนิโต้สีดำนะครับทั้งหน้าเคาน์เตอร์ทั้ง top เคาน์เตอร์เลยนะครับ ก็มีบานซิงค์ถังแก๊สบานซิงค์คู่บานซิงค์คู่นะครับ ตรงนี้จะเป็นบานซิงค์ที่อยู่ใต้ เตาแก๊สตรงนี้อยู่ใต้ซิงค์นะครับ เอาไว้เปิด maintenance นะครับ ซ่อมแซมนะครับในส่วนของซิงค์แล้วก็เตาแก๊สนะครับ top เคาน์เตอร์นะครับ หน้าต่าง หน้าต่างก็อยู่ตรงเตาแก๊สนะครับตรงนี้ก็จะเป็น บล็อกช่องลมนะครับ บล็อกช่องลมครับช่วยถ่ายเทอากาศนะครับ อันนี้น่าจะมีอยู่ในงบนะครับตู้แขวนกับข้าวครับตู้ แขวนในห้องครัวนะครับ ถัดมาจะเป็นห้องนอนนะครับขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นห้องนอนหรือห้องรับทานอาหารนะครับเพราะไม่แน่ใจครับแต่ขนาดไซส์ขนาดนี้น่าจะเป็นห้องนอนก็ได้นะครับห้องอเนกประสงค์ก็ได้นะครับห้องรับแขกก็ได้ครับ ด้านบนก็ได้ โคมไฟซาลาเปาหนึ่งโคมนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนสุดท้ายเลยครับติดกับห้องครัวเลยนะครับ หลังบ้านก็เป็นเฉลียงหลังบ้านนะครับโซนซักล้างนะครับก็มีห้องน้ำด้วยนะครับตรงนี้นะครับ สองคูณเมตรห้าสิบนะครับ สองคูณสองเมตรห้าสิบนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ห้องน้ำลึกเลยนะครับ ประตูเป็น ไม้สังเคราะห์นะครับ ดูครับท่านผู้ชม เงียบมากครับ ภายในก็ตกแต่งด้วยช่องเฉดสีนะครับสีดำกับสีครีมนะครับ แต่ไม่ใช่กระเบื้องแกรนิโต้นะครับกระเบื้องแกรนิโต้จะอยู่แค่ด้านล่างครับนอกนั้นจะเป็นเซรามิกนะครับขนาดสามสิบคูณสามสิบนะครับ ฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับ มี rain shower hand shower ให้นะครับเหมือนกันเลยนะครับ ชักโครกก็ได้สเปคเดียวกันนะครับ one piece เคาน์เตอร์แบบลอยนะครับ เคาน์เตอร์แบบลอยติดตั้งอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือชนิดวางบนเคาน์เตอร์นะครับ กระจกเงาก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องที่ช่างเจาะใส่ ไฟนะครับ มุมตรงข้ามประตูนะครับ พื้นกระเบื้องขนาดสามสิบคูณสามสิบนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนด้านหลังบ้านนะครับ มานี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะครับ ในส่วนของชายคาด้านนอกก็เป็นสมาร์ทบอร์ดแบบมีรูระบายอากาศนะครับ ด้านในจะเป็นยิปซัมฉาบเรียบเป็นยิปซัมกันชื้นนะครับ ด้านนอกจะเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับ